สวัสดีครับทุกคน เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความงามของธรรมชาติแบบ unseen ที่ที่ยังคงความบริสุทธิ์และอุดมสมบูรณ์เอาไว้แบบสุดๆ ที่นี่คือแขวงหลวงน้ำทา หลวงน้ำทาไม่ใช่แค่เมืองผ่าน ที่นี่คือสวรรค์ของนักเดินทางและสายลุยตัวจริง คุณจะได้สัมผัสกันกับการเดินป่าแบบเข้มข้น และประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่ไหน นอกจากธรรมชาติแล้ว ที่นี่ยังเต็มไปด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรมที่หลากหลาย คุณจะได้พบปะผู้คนที่มีรอยยิ้ม ได้เห็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่น่ารักและอบอุ่น บอกเลยว่าประทับใจแน่นอนครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ป่าขาวเท่านั้นนะครับ ยามค่ำคืนที่ตลาดก็คึกคักไม่แพ้กัน คุณจะได้เจอกับของกินอร่อยๆ และของฝากน่ารักน่ารักมากมาย หิวเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องกลัว สำหรับใครที่อยากสัมผัสความตื่นเต้น ที่นี่มีกิจกรรมแบบ adventure ให้คุณได้ลอง ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือไปตามแม่น้ำหรือการปั่นจักรยานลุยป่า มันคือความท้าทายที่รอคุณมาพิชิต และนี่คือช่วงเวลาที่สวยที่สุดของที่นี่ครับ ภาพพระอาทิตย์ที่กำลังจะลาลับขอบฟ้า พร้อมกับผู้คนที่กำลังเดินทางกลับบ้าน มันเป็นภาพที่เรียบง่าย แต่สวยงามจนลืมไม่ลงเลยครับ ที่พักก็มีให้เลือกหลากหลาย และอาหารก็อร่อยจนต้องขอเบิ้ล ที่สำคัญผู้คนน่ารักมากๆ หลวงน้ำทาคือที่ที่ทำให้ผมได้พบเจอกับมิตรภาพและความประทับใจที่แท้จริง เป็นทริปที่เติมพลังให้ชีวิตได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาทริปที่ไม่เหมือนใคร หลวงน้ำทาคือคำตอบของคุณ เว็บไซต์ www.tourismlao.org ติดตามเรื่องราวการเดินทางเพิ่มเติมได้ที่ Tourism and Travel Visit Lao and Lao Travel Guide
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดี่ยวนะส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ2ระดับ3ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ